สวัสดีพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับผลการแข่งขันดาร์บี้แมตช์เมื่อคืนที่ผ่านมา ก็อย่างว่าค่ะ บอลลูกกลมๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้ แพ้หรือชนะทีมรักของเราก็ยังเป็นจ่าฝูงอยู่นะคะ ห่างจากทีมอันดับ 2 ตอนนี้ห่าง 11 แต้มค่ะ ยังไงก็เชียร์แล้วก็ให้กำลังใจกันต่อไปนะคะ ส่วนทางด้านของบอสเป๊ป กวาร์ดิโอลาก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ก็ได้โชว์สปิริตยินดีกับแมนยูไนเต็ดที่สามารถเอาชนะเรือใบสีฟ้าได้ และในขณะเดียวกันบอสก็บอกว่าเรือเล่นดีแล้วค่ะ แต่ว่ายังไม่มีความคม เลยไม่สามารถที่จะยิงประตูแมนยูไนเต็ดได้ในเกมนี้นะคะ เป๊ปเปิดใจหลังเกมว่ามันเป็นเกมที่สุดยอด ยูไนเต็ดบีบสูงได้เยี่ยมเหลือเชื่อ และเร็วมากในจังหวะโต้กลับ เราเล่นดีแล้วนะ แต่โชคไม่ดีที่เราไม่เฉียบขาดหน้าปากประตู ฉะนั้นก็ขอแสดงความยินดีกับแมนยูไนเต็ดด้วยที่เก็บ 3 แต้มได้ เราจะกลายเป็นข่าวพาดหัวเพราะว่าเราแพ้ แต่ข่าวก็คือชัยชนะ 21 นัดติดต่อกัน และยังมีอีก 30 คะแนนให้ได้เก็บสะสมแต้ม และเราต้องเริ่มต้นชนะอีกครั้ง ฟุตบอลก็แบบนี้ บางครั้งมันเกิดขึ้นได้ นัดนี้เราเล่นได้ดีกว่าในเกมกับเวสต์แฮมที่เราชนะเขาด้วยซ้ำ มันเป็นเหมือนเดิมเสมอ เราชนะ แล้วก็ต้อง move on ไปในเกมถัดไป ที่นี่ก็เหมือนกัน เราแพ้ เราก็ต้อง move on มันเป็นบทเรียนสำหรับเรา แม้ว่าเราจะเล่นได้ดีในเกมที่แพ้ 2-0 ทั้งนี้แมนซิตี้นะคะยังคงนำโด่งบนหัวตาราง ด้วยการมีคะแนนเหนือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอยู่ 11 คะแนน แม้ว่าเราจะปราชัยในนัดล่าสุดก็ตามค่ะ เรามาฟังความคิดเห็นนะคะทางฝั่งของเควินเดอบรอยน์กันบ้างนะคะ เควินเดอบรอยน์มิดฟิลด์ตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้มองแง่ดีจากเกมที่พวกเขาเพิ่งเปิดบ้านแพ้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็มองว่าเป็นเรื่องจำเป็นที่บางครั้งทีมต้องเจอกับความพ่ายแพ้บ้าง โดยเควินเดอบรอยน์นะคะได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับสกายสปอร์ตไว้ว่า แน่นอน ผมคิดว่าเราเริ่มต้นได้ไม่ดีเท่าไหร่ เรารู้อยู่แล้วว่ามันจะเป็นเกมที่ยาก เราเล่นไปเข้าทางของพวกเขาจากการเสียประตูแรก และเราต้องใช้เวลา 15 นาทีกว่าจะตั้งเกมได้ และหลังจากนั้นเราก็เล่นได้ดีมากนะ แต่เรายิงประตูไม่ได้ นั่นแหละคือความแตกต่าง แม้มันไม่ใช่เรื่องดี ที่คุณโดนนำตั้งแต่นาทีแรก แต่คุณก็ยังมีเวลา 90 นาที หลังจากนั้นการเสียประตูครึ่งหลัง มันก็ยิ่งแย่กว่าเดิม แต่ผมคิดว่าทัศนคติของนักเตะยังเหมือนเดิมอยู่ตลอด มันไม่ใช่เรื่องดีที่จะมาแพ้ในเกมดาร์บี้ แต่บางครั้งมันก็เกิดขึ้นได้ เราต้อง move on ต่อไปค่ะ เกมวันพุธมันก็จะเป็นอีกเกมหนึ่ง บางครั้งมันจำเป็นต้องแพ้และมีช่วงที่ฟอร์มแย่บ้าง แม้ว่าในช่วงที่เราชนะมาต่อเนื่อง ก็มีช่วงที่ฟอร์มไม่ดี แต่เราก็ผ่านมันมาได้ แค่วันนี้เราทำไม่ได้ บางครั้ง ก็อาจมองเป็นเรื่องที่ดีได้เช่นเดียวกัน ค่ะ นี่ก็เป็นทัศนะของเดอะบอยนะคะ บอลลูกกลมๆมีแพ้มีชนะได้นะคะ ค่ะสำหรับข่าวต่อไปนะคะ เป็นข่าวของกาเบรียล เฆซุสนะคะ ซึ่งก็จะถูกวิพากษ์วิจารณ์จาก กูรูดังๆหลายๆท่านนะคะ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือรอยคีนนะคะ และก็ไมก้าริชาร์ดค่ะ ค่ะเรือใบสีฟ้าพ่ายคาถิ่นต่อปีศาจแดง 0-2 โดยทีมเยือนนั้นได้จุดโทษตั้งแต่นาทีแรก เมื่อหัวหอกชาวบราซิเลียนไปทำฟาวล์อองโทนี มาร์ซิยาลในกรอบเขตโทษนะคะ ก่อนที่บรูโน่ เฟอร์นันเดสจะสังหารเข้าไป ซึ่งอดีตกองกลางจอมบูนะคะ มองว่ามันเป็นการเล่นที่โง่มากของดาวยิงแซมบ้ารายนี้นะคะ โดยเขาได้กล่าวให้สัมภาษณ์กับ Sky Sports ว่า มันเป็นการเล่นที่โง่เขลา เขาทำอะไร เขาคิดอะไรอยู่ มันเสียหายมาก บ้ามาก นาทีแรกของเกมดาร์บี้เขาทำกันแบบนั้นเหรอ คีนกล่าวไว้นะคะ ค่ะ แล้วก็เช่นเดียวกับไมก้าริชาร์ด อดีตกองหลังของแมนเชสเตอร์ซิตี้ ที่ไม่เข้าใจว่าเคซุสคิดอะไรอยู่ถึงตัดสินใจทำฟาวล์ในจังหวะนั้น โดยริชาร์ดได้บอกว่าเขาทำพลาดและพยายามแก้ตัว ทั้งที่มีสโตนและดีอาร์ตอยู่ตรงนั้น เขาไม่จำเป็นต้องเข้าปะทะเลย มันเสียหายกับแมนซิตี้เป็นอย่างมากในจังหวะนั้น นะคะ แล้วเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเรือใบสีฟ้าล่ะคะ มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคะ เกี่ยวกับเคซุสในจังหวะนี้ ส่วนเอ็ดมินเองนะคะ ก็ยอมรับว่าความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ก็มีผลต่อการแข่งขัน เราเสียประตูเร็วไปหน่อยค่ะ คนเรามันก็ต้องมีผิดพลาดกันบ้างนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กาเบรียลเคซุส แล้วเดินหน้าเก็บชัยชนะในเกมที่เหลือนะคะ ค่ะสำหรับสถิตินะคะในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ ค่ะในด้านของการครองบอลนะคะ ฝั่งเจ้าบ้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครองบอลอยู่ที่ 52% ค่ะ ส่วนทีมเยือนนั้นครองบอลอยู่ที่ 47% นะคะ โดยแมนซิตี้ยิงทั้งหมด 21 ครั้งนะคะ ส่วนแมนยูยิงทั้งหมด 8 ครั้ง แมนซิตี้ยิงเข้ากรอบ 5 ครั้ง แมนยูไนเต็ดยิงเข้ากรอบ 6 ครั้งนะคะ จะเห็นได้ว่าแมนซิตี้นั้นมีโอกาสมากกว่าแมนยูไนเต็ด เสียตรงที่ว่าในจังหวะ จบสกอร์ของเรานะคะ ยังไม่ดีพอเท่านั้นเองนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทีมรักสู้กันต่อไปนะคะ เก็บ 3 แต้มกับเกมที่เหลือให้หมดเลยนะคะ ค่ะสำหรับเกมต่อไปของเรือใบสีฟ้านะคะ จะเตะอีกทีในวันพุธที่ 10 มีนาคมนี้เวลาตี 1กับเซาท์แฮมป์ตัน ตอนนี้เซาท์แฮมป์ตันอยู่ในอันดับที่ 14 ของตารางพรีเมียร์ลีกนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ทางแอดมินก็จะต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามช่องทางข่าวสารแมนเชสเตอร์ซิตี้ผ่านทางช่อง YouTube นี้เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ